พี่น้องช่วงนี้บ่ไปใส่มาใส่ค่ะ เสร็จยังมือนี้สิเมียนห้องอีกมือนี้ หลายผู้ไรเกิน ห้องเก็บเสื้อผ้า หลายเกินหลายโพด มันบางโตบ่ได้ใส่พี่น้องแม่น้อยสิต้องเก็บทิ้งนะคะ บ่ได้เก็บทิ้งดอกเก็บไปให้อัน เก็บไปบริจาคค่ะในส่วนของแม่เนาะ นี่ก็ใส่บ่ได้แล้วค่ะ เขาอ้วนขึ้น เก็บไปแพ็คแล้วก็เอาไปหยอดตู้ค่ะ ตัวนี้ก็แม่นนะคะ ของพ่อใหญ่น่ะหลายแต่ว่า บ่ได้ให้ถามเพิ่นมาตัวใดเพิ่นสิเอาตัวใดเพิ่นบ่เอานี่แม่น้อยซื้อให้นี่ ตั้งแพงบ่ใส่ได้ไปใส่แต่ตัวเก่าๆอันนี้น่ะเป็นของแม่น้อย ใส่หน้าฮ้อน เนี่ยของเพิ่นตั้งแต่สมัยใดชาติใด สมัยอันพระเจ้าหาหำก็มีพี่น้อง เสื้อหนังนี่แม่น้อยก็ใส่บ่ได้แล้วเดี๋ยวสิเอาไปเมืองไทยยังบ่พังนะคะเดี๋ยวสิไปให้ คนอยู่เมืองไทยให้พี่น้องอยู่เมืองไทยนี่ มันใส่บ่ได้แล้วค่ะเพราะว่าแม่น้อยอ้วนขึ้นนะคะมันเบอร์สี่สิบ ทุกมื้อนี้ต้องใส่เบอร์สี่สิบสองหรือว่าเบอร์สี่สิบสี่เด้อค่ะ ยังดีๆยังใหม่ๆอยู่ อันนี้สิเอาไป เอาไปเมืองไทยกันได้ไปโควิดเศร้าก่อน เนี่ยซุ่มมื้อนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ว่าจังใด ของหลายหลายพี่น้องหลายคัก ตัวนี้ก็สิได้ บ่ได้ใส่ค่ะแต่ว่าตัวนี้ดีอยู่เดี๋ยวสิเอากลับไปเมืองไทยอยู่ แล้วก็สิไปรื้อเสื้อผ้าที่เจ้าของบ่ได้ใส่ เก็บ เนี่ยซุ่มอยู่ในสั่นบ่นี่ สะสมมากมายพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าบ่ได้ใส่ก็หลายอยู่ อันใหม่ก็มีอันเก่าก็มีเดี๋ยวไปหน่อยสิ เก็บรวบรวมก่อนค่ะ ตัวนี้ก็ ถามว่าดีบ่ก็ดียังใหม่ๆอยู่ บางตัวก็ยังใหม่ๆอยู่พี่น้องมันหักใส่บ่หมดใส่บ่ทั่วเนาะ น่าหันกับบ่หน่อยในห้องพ่อใหญ่ก็บ่หน่อยเด้ ในนี่ก็เดี๋ยวมีรองเท้า คิดพอแล้วว่ามีรองเท้าบ่ได้ใส่ บ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่เอาไปเก็บไว้ไส เดี๋ยวแม่น้อยสิถามเพิ่นแล้วสิเอาทิ้งเพราะมันเป็นบูท เป็นบูทที่แม่น้อยบ่ใส่แล้ว ของหันหลายโพด ห้องอยู่หน้าห้องนอนแม่น้อยนี่แหละ ทางนี้ก็เก็บพวกผ้า ผ้าปู รองเท้า รองเท้านี่แม่น้อยรื้อไปหลายรอบแล้วค่ะ ทิ้งไปหลายรอบแล้ว เดี๋ยวสิได้รื้อทิ้งอีกอยู่ ในห้องพ่อใหญ่ก็มีค่ะ เสื้อผ้าแม่น้อยเนาะค่ะ โละให้แม่พินไปก็หลายโละให้น้องขวัญก็หลาย นี่ก็ยังเหลือหลายอยู่ที่สิโละค่ะ ซุ่มนี่ซื้อมาใหม่พันในใส่ค่ะซุ่มนี่ซื้อมาแต่ รอบไปเมืองไทยเที่ยวเมื่อกี้ พวกนี้ยังไม่ได้ใส่ ซุ่มนี่บีบีไปซื้อให้อยู่เพชรตินัม แม่บ่ได้ไปซื้อเอง หลายอยู่แล้วก็อยู่ข้างใต้นี่ก็เป็นเสื้อผ้าใหม่ทั้งหมด ในตู้แม่น้อยก็ เพียบคือกัน เดี๋ยว สิลื้อสิคน แล้วก็สิเก็บรวบรวมแล้วจังมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะอีกแล้ว เสื้อผ้ายังดีๆอยู่ด้วยค่ะ ยังดีๆนะคะ อันนี้ก็เสื้อชั้นในใหม่ๆซื้อมาสติกเกอร์ยังไม่ได้ถอดนะคะ มันอ้วนขึ้น ยังไม่ได้แกะเลยค่ะสติกเกอร์นะ มันอ้วนขึ้นอันนี้ก็เสื้อสีชมพูใส่บ่กี่เทื่อ มันหลาย เสื้อตัวนี้พี่น้องสิเห็นแม่น้อยใส่ บ่กี่เทื่อเนาะ เสียดายได้บัดนี้สิจกออกขึ้นบ่ เก็บไปเรื่อยๆ เนี่ยเสื้อสีชมพูคู่กับสีดำเก็บไว้ก่อน ยังมักอยู่เอาไว้ก่อน เอาส้มนี่ไปก่อน อันนี้เป็นผ้าคลุมค่ะผ้าคลุม เดี๋ยวมันหน่อยสิ กางให้ดูขาตั้งกล้องอยู่นี่ผัดโบมี่ได้ปะนี่ เดี๋ยวกางเทละตัว นี่จ้ะ มันอ้วนใส่บ่ได้แล้วนะคะ ชุดนี้แม่น้อยเอาไว้ถ้าใส่โอ้ไปเที่ยวผับเที่ยวอย่างตั้งแต่สมัยยังเลาะอยู่นะคะ สมัยช่วงยังเลาะอันนี้ก็เสื้อกันหนาวมันใส่บ่ได้ไหมพรมดีๆงามๆอยู่ค่ะ ใส่ไม่ได้จะค้นกลับไปเมืองไทยก็บ่ไหวดอกค่ะ นักจะสิค้นไปให้ไผ นี่ ตัวนี้แห้งใหม่ๆเลยห้อยไว้ตู้อย่างเดียว แทบจะบ่ได้ใส่มีกระเป๋าด้านข้างตัวนี้ สวยมากแต่ว่าสมัยแต่ก่อนแม่น้อยมันจอยเด้มามาสวีเดนใหม่ๆนี่จอยจอยซ้ำนี่ล่ะใส่ได้เนี่ย ซุมื้อนี้บ่ขอโทษแต่แขนก็เอาเข้าไม่ได้ อันนั้นก็ ชุดยาวแบบเสื้อแขกค่ะ อันนี้แม่น้อยปิ่นไว้เนาะมันมีตัวปักอยู่ค่ะข้างใน ปิ่นไว้บ่ให้มันฝุ่นเข้าส่วนตัวนี้ก็เป็นผ้าคลุม เสียดายอย่างเดียวก็บ่ได้ค่ะเฮาต้องให้ท่านไป เดี๋ยวเขาก็เอาไปซักขายนี่ซักไว้แล้วเด้นี่ห้อยไว้ในตู้พี่น้อง ในนี่ก็สิเป็นเสื้อกันหนาวสองตัว หลังบ้านก็สิเป็น อ่าผ้าปูนอนสองผืนถุงดำหนึ่งเนาะอันนี้ก็สิได้ถุงดำหนึ่งเอามาเก็บไว้รวบรวม ช่วงนี้หน้าหนาวมันเอาไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าของเฮามันใหญ่แล้วมันยัดลงในตู้บ่ได้ค่ะ ถ้าวางไว้ข้างนอกมันก็โดนหิมะนะคะ เพื่อเขาสิมาเอาเนาะจะเลยว่าเดี๋ยวให้หิมะละลายแล้วเสือไปกองไว้ข้างตู้บริจาคนะจ๊ะ เก็บรวบรวมไปเรื่อยๆเทื่อสิฮอดมือก็สิได้หลายเดี๋ยวแพ็คลงถุงก่อนนะคะ นี่จ้ะเดี๋ยวแม่น้อยสิเอาพับๆแล้วก็สิมัดปากถุง แล้วไปไว้อยู่หลังบ้าน เพื่อว่า กลัวสิฮอดเวลาหิมะละลายเนาะเพราะว่าเฮาไปยัดในถังบ่ได้ค่ะฝามันน้อย ถ้าเฮาสิแบ่งเป็นเทื่อละถุงละถุงมันก็บ่ไหวชนะสิขนก็เลยเอาไว้จังซี่ก่อนเดี๋ยวเฮาค่อยเอาออกไป เอาออกไปวางไว้ช่วงหิมะเซาละลายแล้วเขาเขาสิเห็นนะคะแม่น้อยสิมีทั้งหมดสามถุงพุ่นละแต่ว่าก็ยังบ่ได้เต็มทุกถุงดอกแต่ว่าก็แม่น้อยแยกไว้เลยอันนี้เสื้อกันหนาวเพื่อแม่น้อยสิไปค้นในอันห้องน้อยนั่นอีกบ่ได้ไปค้นค่ะของพ่อใหญ่นะคะ เพื่อเราอยากทิม อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเขาเก็บเมื่อกี้เธอเอาก็สิหอดมือไปว่างก็สิหลายเติบค่ะพี่น้อง สามถุงแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ได้เต็มเราเดี๋ยวมันจะมัดปากนะคะถ่ายเสร็จก่อนจะได้มัดปากเพื่อมีอีหยังมาใส่อีกแล้วก็เอาไป บ่ได้ทิ้งหรอกค่ะเอาไปบริจาคเพราะว่าของใหม่อยู่นะคะตามที่เราเห็นเนาะสภาพ ในบรรยากาศ หิมะคุณนะ แดดออกกำลังงาม โอ้ยทายอนแสงก็สิไปเห็นแล้วเนาะ อู้เอาละ มื้อนี้ก็ได้เวียกอยู่เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้ ดินนั่นก็สิได้เอาไปทิมต้องรอหน้าฮ้อนพี่น้อง อันนี้ก็รถเข็นไปซื้อข้าวในร่างเทือ ตอนนี้ ตัวนี้ก็สิได้เอาไปทิ้งค่ะ โต๊ะหัวเตียง ต้องรอหน้าฮ้อนค่ะเดี๋ยวเอาไปทิ้งเทื่อเดียว อันนี้ก็ เก้าอี้นี่ก็สิเอาทิ้งค่ะ อัน สองอันนี้ว่าสิเอาทิ้งบัดนี้พ่อใหญ่ว่าเอาเก็บไว้ให้อัน พ่อใหญ่ส้นเล่นผัวใหม่เมียเมียเก่าเล่าเขาจะเอาไปดังไฟนะคะ เอาไปสุมไฟแล้วว่าอันนี้เขาก็ดังไฟคือกันว่าซั่นก็เลย ล่อหน้าฮ้อนและอีกอย่างหนึ่งล่อโควิดซ่าค่ะ หลังบ้านเฮามันบ่บ่ไอ้ บ่เป็นหยังเฮาบ่ค่อยได้ออกมาเนาะก็เลยว่าเออไว้นี่โควิดซ่าเขาเจ้าสิเอาไปสุมไฟเพราะว่า สองตัวแรกเอาไปแล้วค่ะเอาไปสุมไฟแล้วอันนี้ก็โกดังอาหารไม่น้อยแหละ เวลาสินั่งก็นั่งตัวนี้เอาแล้วมันมีเบาะอยู่ค่ะเดี๋ยวเอาเบาะมาปูเอานะบ่สะสม แม่นี่ก็เก็บลือบริจาคแม่พินไปก็หลายชิ้นแล้ว อันนี้ก็เก้าอี้ที่ระลึกตอนเฮ็ดงานแม่พินให้มาบ่ไว้พ่อใหญ่นั่ง เวลาสูบยามันจังสิพอดีเนาะเก้าอี้มันสูงเวลานั่งก็สิแนมเห็นอันนี้มันเตี้ยไป มันสิมีเบาะแบบนี้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเอาตัวนั้นนั่ง นั่งก็เสียดายเสียดายเป็นหยังโยกว่ามันนี่หยังนั่งก็บ่ได้ อันนี้ก็ ข้างอาหารไม่ใช่น้อย นกอันนี้นกยังแข็งโป๊กอยู่นกก็ได้ นกกระทา ยังบ่ได้กินแข็งเป็นน้ำแข็งอยู่เพราะวันองศามันติดลบค่ะข้างนอกเอาละอยู่โดนหลายหนาว ส่วนทางนี้ก็สิเป็นอุปกรณ์ปลูกโคกไม้ ปีหน้าคือสิบ่ปลูกคือสิบ่ปลูกคักเลยแหละคือสิหยุดเลยทีเดียว เพราะว่ามันเฒ่าแล้วพี่น้องเมื่อยล่ะ เห็นบอกแล้วว่าอีหยังสิเฮ็ดได้เฝ้าเฮ็ดเนี่ยวะ วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปอะไรเราก็ทำไม่ไหวเนาะ เอาจากลาพี่น้องด้วยบรรยากาศ ความหนาวเย็น